โอ้ยน้องผัดปีนได้อ่ะ น้องน้องยังแขนขายังอ่อนอยู่ แต่ว่าแต่โอ้น้องผัดนะครับอย่าปีนได้มากนะครับเดี๋ยวจะตกลงมาเดี้ยงนะครับ เข้าใจไหมครับ
No, sir.
อื
คน
ม
ประโคนชัย
มันสูงด้วยนะ อ้าวนะครับกระโดดได้ไหมอ่าลองกระโดดสิครับ อ่ากระโดดสิครับ เอาหนึ่ง สองสามเอ้าฮึบ โอ้โห
Come on.
เหมือนมาโดนนะฮึบ ฮึบ นะพร้อม โอ้โห อ่าแล้วปีนกดได้ไหม เดี๋ยวสิ กระโดดได้ไหม ลองกระโดดดูสิ นั่นนั่น กระโดดกระโดด
ชีวิต
ทำไมอ่ะ ไม่ตรงได้ยังไงเออ